I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. Coming home tonight.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นุ้ยจะมาตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆนะคะ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน คนรับเงินเยียวยารอบแรกเดือนเมษายน เงินเยียวยารอบ 2 เดือนพฤษภาคม 2563 นี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นั้น จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาท แต่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้ปิดรับลงทะเบียนแล้วนะคะ วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 มีรายงานว่าภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ กระทรวงการคลังจะโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 2.6 ล้านราย กลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินเยียวยาควบ 2 เดือนค่ะ คือรอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นจำนวน 10,000 บาท สำหรับผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกในเดือนเมษายนนั้นนะคะ จะได้รับเงินเยียวยาในรอบเดือนพฤษภาคม ตรงกับวันที่ได้รับเมื่อเดือนเมษายนนะคะ เช่น ได้รับวันที่ 8 เมษายน ก็จะได้รับวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 และ 8 มิถุนายน 2563 เช่นกันค่ะ สำหรับรอบ 2 และรอบ 3 นะคะ ยกเว้นตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดธนาคารค่ะ ก็ต้องเลื่อนออกไปเป็นวันถัดไปนะคะ นุ้ยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้นุ้ยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของนุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ